เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์ดารานักแสดงหนุ่มที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานและมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายหลายต่อหลายเรื่องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดหล่อที่ถูกจับตามองเรื่องราวความรักเช่นเดียวกันสำหรับหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่แฟนคลับต่างเชียร์กันหนักมากเพราะอยากให้เป็นคู่จริงยิ่งตอนนี้สาวเบลล่าราณีกลับมาเป็นโสดอีกครั้งยิ่งทำให้กระแสจิ้นโป๊ปและเบลกลับมาสำหรับหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์วัฒนพูดที่ห่างหายจากจอไปนานถึงสองปีทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต้องประกาศหาตัวกันยกใหญ่ล่าสุดหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหนุ่มโป๊ปออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรกโดยเจ้าตัวนั้นได้ตอบข่าวลือก่อนหน้านี้เกี่ยวกับประเด็นที่ไปเที่ยวอยุธยากับสาวเบลล่าจริงหรือไม่โดยเจ้าตัวนั้นได้ตอบกลับว่าไม่ได้ไปอยุธยานานมากแล้วไม่ได้ไปไหนกับเบลด้วยเราเจอกันแต่ที่กองถ่ายอย่างเดียวซึ่งโป๊ปเผยอีกว่ารู้จักกับเบลล่ามา หกเจ็ด ปีความรู้สึกก็คือพี่และน้องปกติส่วนในตอนนี้ที่คนเข้าตาก็มีบ้างแต่ไม่คิดจะจีบแค่ชอบเขาเฉยๆ